มาแล้วเจ เจตรินเคลื่อนไหวกลางไอจีภรรยาปิ่น เก็จมณีครั้งแรกหลังโดนโยงคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่ากันแล้วจากกรณีคำใบ้ในเพจจับโป๊ะดารามีคู่รักดาราเซ็นใบหย่าไปหมาดๆซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตต่างโยงไปที่คู่รักดาราดังอยู่หลายคู่ซึ่งทางด้านคู่ของเจ เจตรินและปิ่น เก็จมณีก็เป็นอีกคู่ที่เป็นหนึ่งในรายชื่อที่โดนโยงในเวลาต่อมาทางด้านปิ่น เก็จมณีเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่ากำลังใจที่ดีที่สุดมาจากตัวเองสร้างได้ทุกวันซึ่งก็มีทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงแห่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมายซึ่งงานนี้ทางด้านเจ เจตรินเคลื่อนไหวกลางไอจีปิ่น เก็จมณีครั้งแรกหลังโดนโยงข่าวลือคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่าโดยทางด้านเจ เจตรินกดไลค์ล่าสุดในไอจีปิ่น เก็จมณีด้วย